แบบนี้ต้องเติม
You know Chex?
Yes
Chex?
เติม
Korea, in Korea cereal name Chex.
ว้าว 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 อร่อย ว้าว very อร่อยจะ
Sorry, <laughs> sorry.
ว้าว สวยตรงไหนวะ
Kun.
อืม ว้าว สวยตรงไหนวะ
Yes, beautiful color.
สวยตรงไหนวะ
Si soy.
อืม แมลงจะลุกไปนะครับผม
Malangga na ผม นี้
ไม่ต้องไปถึงข้าวสารนะครับ เราก็ได้เล่นน้ำเหมือนกันนะครับ
Sorry. Sorry. พรุ่งนี้
กินแม่งทุกอย่างนะครับ ซอสมะเขือเทศก็จะกินนะครับ ตอนนี้กระเพาะมันขยายนะครับผม
Clean.
ครับ
Clean again? <laughs> Why clean? Again, why clean? You very fast.
โอ้โห โอ้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ย ว้าย คุยยากว่ะเพิ่งรู้เว้ยเฮ้ยอ๋อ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 เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยาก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 ไอเราก็นึกว่าคุย
โอ้โห